สวัสดีครับ ครับวันจันทร์นะครับตอนเย็นๆนะครับก็เข้ากันมาอีกหนึ่งคันนะครับกับ Honda BRIO นะครับคันนี้ ก็มาด้วยอาการไฟโชว์นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการ ตรวจเช็คกันให้นะครับว่า เกิดอะไรขึ้นนะครับกับ Honda BRIO คันนี้นะครับมีไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับ ลูกค้าก็มาแจ้งไว้อย่างเดียวครับไฟลูกเครื่องยนต์โชว์ เกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรนะครับก็เดี๋ยวมีคำตอบให้ครับสักครู่ครับผม ครับกับ Honda BRIO คันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า อาการไฟเครื่องยนต์โชว์ นะครับไฟรูปเครื่องยนต์โชว์อยู่นะครับมันเป็นอะไรครับผม ทำการเช็คโค้ดกันก่อนนะครับ
ตัวนี้ใช่ไหม
อันนี้ไม่เกี่ยวปึ๊บ ปึ๊บBRIO ปี 2013อ้าวกด next ดูทีนี้ รอสักครู่ อ้าว ไป General
นี่นะ
ไม่ใช่ลงมาตรงกลางจิ้มตัว General ไป เป็นรุ่นตัวไป ดูซิจะมีโค้ดอะไร ดูก่อนรุ่นรถ มารุ่นอะไรตรงไหม หมายเลขวิน BRIO 2013 โอเคตกลงไป อ้าว กดตัวแรกเลย Help Report ตกลงไป รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นแล้วว่ามันมีอะไร อะไรมันเสียกันนี้ไฟรูปเครื่องยนต์ขึ้นมานะต้องใช้เครื่องมืออย่างเดียวคำว่ารูปเครื่องยนต์มา ไฟขึ้นเนี่ยมันขึ้นได้หลายอย่างนะไฟเครื่องยนต์เนี่ย ถ้าไม่มีเครื่องมือก็เปลี่ยนกันตั้งคันแล้วครับ เซ็นเซอร์ ระบบไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้าต้องมีเครื่องมือเท่านั้น เดี๋ยวกันนี้ก็วิ่งมาแล้วกี่กิโล200,000
200,000
200,000 กว่าโล รอสักครู่ครับเพิ่งจะโหลดได้แค่ 19% มาเรียบร้อยใช่ไหม ดูโค้ดมันก่อนเครื่องยนต์ จิ้มเข้าไปตัวบน
ตกลง
Red fail code ตัวที่สอง มาแล้ว นี่แหละที่เราต้องการ P0138 ออกซิเจนเซ็นเซอร์เสีย circuit high วงจรขาดนะครับตัวที่สอง วงจรตัวที่สอง ลองดูลองเปลี่ยนกันดูซิว่ามันจะหายไหมไหนตัวออกซิเจน
อยู่ อยู่นู่น ทางโน้ตบุ๊กลูกพี่
นี่นะครับออกซิเจนเซ็นเซอร์เราก็ซื้อมาแล้วครับตัวใหม่เบิกใหม่มาเลยครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนกันดูครับตัวนี้ตัวที่สอง ว่ามันจะหายไหม ลองดู เดี๋ยวชี้ให้ดูนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนตัวที่สอง เอาขึ้นลิฟต์ ครับผมมาดูกันว่ามันอยู่ตัวไหนตัวที่สองนะครับ นี่ครับมาเข้ามาด้านล่างเลยใต้ท้องรถนะครับนี่ตัวนี้ครับ อยู่ที่ท่อไอเสียด้านล่างนะครับ ขันมันออกมา แล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปแล้วก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันใหม่ว่าโค้ดมันหายไหม โอเคครับผม ครับผมตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยน เซ็นเซอร์เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันใหม่ ครับว่าจะมีโค้ดขึ้นอยู่ไหม ครับผม เคลียร์ข้อมูลก่อนนะครับ นะครับตอนนี้ หายนะครับโค้ดไม่มีครับเดี๋ยวเราก็ไปลองขับกันดูก่อน นะครับว่าโค้ดมันจะขึ้นมาไหม นะครับ ตอนนี้ เคลียร์โค้ดลงได้แล้วนะครับโค้ดไม่มีแล้วนะครับเราเปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวที่2ไปนะครับ เปลี่ยนออกซิเจนเซนเซอร์ตัวที่2ไปเรียบร้อยตอนนี้ no code แต่ก็ต้อง เอารถออกไปลอง test ดูก่อนนะครับว่าไฟมันจะกลับมาอีกไหมจะเด้งอีกไหมนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันก่อน ครับผมเดี๋ยวเรามาดูค่าสดกันหน่อยนะครับค่า ของออกซิเจนว่ามันทำงานได้ไหม ครับก็โอเคครับตอนนี้เราเปลี่ยนไปแล้วก็ เซ็นเซอร์ทำงานแล้วนะครับอ่านค่าได้เรียบร้อยครับS1 มี on S2 on นะครับ โอเคอย่างนี้จบแน่นอนครับปกติแล้วนะครับ จบชัวร์ 100% ครับแบบนี้สบายใจได้เลย โอเคสำหรับ Honda BRIO นะครับก็จบไปกับอาการไฟโชว์นะครับเปลี่ยนออกซิเจนเซ็นเซอร์ตัวที่2ไป1ตัวนะครับ โอเค ส่งงานได้ครับแบบนี้ นี่ครับ ไม่แค่ 200,000 กว่าโลนะครับ เสียเรียบร้อยเซ็นเซอร์ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ